สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ห้าสิบเก้า บทที่สอง ข้าพเจ้าเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรหนึ่งเดียวของพระเจ้า ข่าวดี พระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยยี่สิบสอง แต่เมื่อถึงเวลาที่กำหนดไว้ พระเจ้าทรงส่งพระบุตรของพระองค์ให้มาบังเกิดจากหญิงผู้หนึ่ง เกิดมาอยู่ใต้ธรรมบัญญัติ เพื่อทรงไถ่ผู้ที่อยู่ใต้ธรรมบัญญัติ และทำให้เราได้เป็นบุตรบุญธรรม นี่เป็นข่าวดีเรื่องพระเยซูเจ้าเป็นพระคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า พระเจ้าเสด็จเยี่ยมประชากรของพระองค์ ทรงทำให้พระสัญญาที่ทรงทำไว้แก่อับราฮัมและบุตรหลานสำเร็จลง พระเจ้าทรงทำเช่นนี้เหนือความคาดหมายทั้งหลาย คือทรงส่งพระบุตรสุดที่รักของพระองค์ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยยี่สิบสาม เราเชื่อและประกาศว่าพระเยซูเจ้าจากเมืองนาซาเรต ซึ่งทรงถือกำเนิดเป็นชาวยิวจากธิดาแห่งอิสราเอลที่เมืองเบธเลเฮม ในรัชสมัยของกษัตริย์เฮโรดมหาราช และพระจักรพรรดิซีซ่าออกัสตัสที่หนึ่ง มีอาชีพเป็นช่างไม้ ได้สิ้นพระชนม์โดยทรงถูกตรึงบนไม้กางเขนที่กรุงเยรูซาเล็ม ขณะที่ปอนทิอัสปิลาตเป็นข้าหลวงปกครองในรัชสมัยพระจักรพรรดิทีเบริอัส ทรงเป็นพระบุตรนิรันดรของพระเจ้า ผู้ทรงรับธรรมชาติมนุษย์ พระองค์ทรงมาจากพระเจ้า เสด็จลงมาจากสวรรค์มารับสภาพมนุษย์ เพราะพระวจนะทรงรับสภาพมนุษย์ และเสด็จมาประทับอยู่ท่ามกลางเรา เราได้เห็นพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์ เป็นพระสิริรุ่งโรจน์ที่ทรงรับจากพระบิดาในฐานะพระบุตรเพียงพระองค์เดียว เปี่ยมด้วยพระหรรษทานและความจริง และจากความไพบูลย์ของพระองค์ เราทุกคนได้รับพระหรรษทานต่อเนื่องกัน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยยี่สิบสี่ เราได้รับพลังผลักดันของพระจิตเจ้าและพลังดึงดูดจากพระบิดา จึงเชื่อและประกาศความเชื่อถึงพระเยซูเจ้าว่า พระองค์คือพระคริสตเจ้า พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงชีวิต และบนความเชื่อเช่นนี้ของเปโตรซึ่งเป็นเสมือนศิลา พระคริสตเจ้าทรงสถาปนาพระศาสนจักรของพระองค์ เพื่อประกาศความไพบูลย์สุดที่จะหยั่งรู้ได้ของพระคริสตเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า การส่งต่อความเชื่อของคริสตชนก่อนอื่นใด เป็นการประกาศถึงพระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อนำมนุษย์ให้มีความเชื่อในพระองค์ ตั้งแต่แรกเริ่ม บรรดาศิษย์รุ่นแรกๆมีความกระตือรือร้นที่จะประกาศเรื่องพระคริสตเจ้า เราจำเป็นต้องพูดถึงสิ่งที่เราได้เห็นและได้ยินมา เขาเหล่านั้นเชิญชวนมนุษย์ทุกสมัยให้เข้ามามีส่วนร่วมความยินดีที่เขามีในความสนิทสัมพันธ์กับพระคริสตเจ้า เราได้ฟัง เราได้เห็นด้วยตาของเรา เราได้เฝ้ามอง และเราได้สัมผัสด้วยมือของเรา ชีวิตนั้นได้ปรากฏ เราได้เห็นและได้เป็นพยาน เราประกาศให้ท่านทั้งหลายรู้ถึงชีวิตนิรันดร ซึ่งอยู่กับพระบิดาและปรากฏให้เราเห็น สิ่งที่เราได้เห็นและได้ฟังนี้ เราประกาศให้ท่านทั้งหลายรู้ด้วย เพื่อท่านจะได้สนิทสัมพันธ์กับเรา ความสนิทสัมพันธ์นี้คือความสนิทสัมพันธ์กับพระบิดาและกับพระบุตรของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์เจ้า เราเขียนเรื่องนี้ถึงท่าน เพื่อความปิติยินดีของเราจะได้สมบูรณ์ พระคริสตเจ้าคือสาระสำคัญ หัวใจของการสอนคำสอน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยยี่สิบหก เราจึงต้องยืนยันทันทีว่าสาระสำคัญของการสอนคำสอนก็คือบุคคลหนึ่ง ซึ่งได้แก่พระเยซูคริสต์เจ้าชาวนาซาเรต พระบุตรเพียงพระองค์เดียว ซึ่งทรงบังเกิดจากพระบิดา ทรงรับทรมานและสิ้นพระชนม์เพื่อเรา ยิ่งกว่านั้น ทรงกลับคืนพระชนมาชีพ และดำรงพระชนอยู่กับเราเสมอ การสอนคำสอนจึงหมายถึงการประกาศให้ทุกคนรู้แผนการนิรันดรทั้งหมดของพระเจ้าในพระบุคคลของพระคริสตเจ้า เช่นเดียวกัน ให้พยายามเข้าใจความหมายของการกระทำและพระวาจาของพระคริสตเจ้า รวมทั้งเครื่องหมายที่ทรงทำ จุดประสงค์ของการสอนคำสอนก็คือ เพื่อให้มนุษย์เข้ามามีความสัมพันธ์กับพระองค์ คือกับพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์เท่านั้นทรงนำเราเข้ามารักพระบิดาในพระจิตเจ้า และมีส่วนในชีวิตของพระตรีเอกภาพได้ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ในการสอนคำสอน เราจึงต้องประกาศพระคริสตเจ้า พระวจนาถผู้ทรงรับสภาพมนุษย์และพระบุตรของพระเจ้า เรื่องอื่นๆทั้งหมดต้องถูกสอนให้สัมพันธ์ถึงพระองค์ด้วย พระคริสตเจ้าเท่านั้นทรงเป็นผู้สอน ส่วนผู้สอนอื่นๆเป็นเพียงผู้ส่งข่าวและอธิบาย ประหนึ่งว่าพระคริสตเจ้าทรงสอนจากพระโอษฐ์ ผู้สอนคำสอนทุกคนจึงต้องทำให้พระวาจาลึกลับนี้ของพระคริสตเจ้านำมาใช้กับตนได้ว่า คำสอนของเราไม่ใช่ของเรา แต่เป็นของพระองค์ผู้ทรงส่งเรามา หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด ผู้ที่ได้รับเรียกมาให้ประกาศข่าวดีเรื่องพระคริสตเจ้า ก่อนอื่นจึงต้องแสวงหาความรู้สูงส่งเรื่องพระเยซูคริสต์เจ้า ต้องยอมสูญเสียทุกสิ่งเพื่อจะได้องค์พระคริสตเจ้ามาเป็นกำไรและอยู่ในพระองค์ รู้จักพระองค์ รู้จักพระฤทธานุภาพของการกลับคืนพระชนมชีพของพระองค์ ต้องการมีส่วนร่วมในพระทรมานของพระองค์ โดยมีสภาพเหมือนพระองค์ในความตาย จะได้บรรลุถึงการกลับคืนชีพจากบรรดาผู้ตายด้วย หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ความปรารถนาที่จะประกาศพระคริสตเจ้า ประกาศข่าวดี และนำผู้อื่นให้เข้ามายอมรับความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเช่นนี้ เกิดจากความรู้จักพระคริสตเจ้า ซึ่งผุดขึ้นมาจากความรักต่อพระองค์ แต่ในขณะเดียวกันก็จำเป็นต้องรู้จักความเชื่อนี้ให้ดียิ่งขึ้นด้วย เพื่อบรรลุถึงจุดประสงค์นี้ ตามลำดับของการประกาศยืนยันข้อความเชื่อ จะมีการกล่าวถึงพระเยซูเจ้าเป็นพิเศษในหัวข้อ พระคริสตเจ้า พระบุตรของพระเจ้า องค์พระผู้เป็นเจ้า ต่อจากนั้น สูตรยืนยันความเชื่อประกาศพระธรรมล้ำลึกสำคัญเกี่ยวกับพระชนชีพของพระคริสตเจ้า คือเรื่องการรับธรรมชาติมนุษย์ของพระองค์ พระธรรมล้ำลึกปัสกาของพระองค์ และในที่สุด พระธรรมล้ำลึกการรับพระสิริรุ่งโรจน์ของพระองค์
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า